สวัสดีค่ะ ทุกคนคะกำลังโชว์ทุเรียน 1 กล่อง 500 กรัม55 ดอลค่ะ กิโลละ 2,200 นะคะ นี่ก็คือ 1 กิโลนะคะ ไม่รู้ถึง 1 กิโลหรือเปล่า แต่เขาเขียนว่า 500 กรัมก็เป็น 1 กิโลนั่นแหละ <laughs> แต่ว่ามันรู้สึกเบานะ ค่ะ เป็นทุเรียนที่แกะแล้วนะคะ ทุเรียนที่ไม่แกะก็เหมือนกันค่ะ ก็คือกิโลเท่ากันค่ะ ประมาณนะคะ บางร้านก็อาจจะกิโลแพงกว่านะ อาจจะเป็น อันนี้คือ 55 ใช่ไหม55 ดอลบางร้านอาจจะเป็น 60 ดอลนะคะ แล้วแต่เขาจะขายเนาะแต่ว่าประมาณนะคะ ค่ะ ก็มาดูเนื้อกันนะคะ ทุกคนนี่เนื้อตัวนี้นะ แข็งนะ คิดว่ากรอบนอกนุ่มในเนาะพอดีนะหลานสาวไปเจอที่ร้านนะเอเชียนะคะ ก็ซื้อมาจริงๆแล้วก็เหลือแค่สองกล่องสุดท้ายนะคะ เราจะมาแกะออกแล้วก็ มาชิมดูนะคะทุกคน โอ้เอาแมวนี้หน่อยนะ นี่ ทุกคนคะอยู่เมืองนอกก็แบบกินแบบทุเรียนแพงๆ แล้วก็มอค่ากินไหมทุเรียนอ่ะ ถ้าไม่กินลงไปอย่างนี้ <coughs> ไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ทุกคนจะมาชิมดูนะ ว่าอร่อยไหมชิมวิธีกินกินยังไงต้องแกะก่อนอย่างนี้นะคะข้างในมันก็เละนิดนึงแหละ โอเค ตรงนี้ อร่อยอยู่ มันดี ตรงนี้มันเละนิดนึงเนาะ เดินทางไกลเนาะ อันนี้ไม่เละ แข็งนิดนึงขอบคุณค่ะอร่อยอยู่ อันนี้ล่ะอันนี้กินพูนี้ดู ชิมแบบมันอาจจะมาจากคนละลูกเนาะ ชิมดู อันนี้อร่อยกว่า อันนี้ออกขมนิดๆ ก็เกิดเดินทางไปเมืองไทยนะทุกคน ไปกลับก็ประมาณ 2,000 ค่าเครื่องบินเนาะ ประมาณ 2,200 ดอล จะซื้อกินที่นี่ แต่ว่าไปซื้อกลับบ้านก็ได้กินดีกว่านะ แต่ซื้อกินที่นี่ก็ได้กินของที่ไม่สดนี่แหละ กว่าจะเดินทางมาถึงเนี่ยมันก็จะออกเละๆแบบนี้ แต่ก็ดีกว่าไม่มีกินค่ะ บางทีเราก็กลับไม่ได้เพราะว่าติดธุระเนาะ ต้องทำงานต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เป็นไร ว่างเมื่อไหร่เนาะค่อยกลับไปเนาะ นี่มันจะเป็นอย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยชอบเนาะ เราอยากกินสดๆเนาะ ค่ะ นี่ก็เต็มที่สำหรับทุเรียนนำเข้าเนาะ วันนี้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ